เดี๋ยวพี่จะเป็น duelist พี่เป็น Phoenix
โอเค ไปแล้วเป็นโอ้โห จะดูย่องหมดจริงเหรอ
เอาไงดีอะอ้วน
ว้าว let's go กดเลย
เอาก็เอาวะ
ใช่
วันนี้เวลเก้าสิบกันแล้วเหรอ
nice อย่า
เสียงเล่นเล่นเล่นหลังพี่หรือเปล่าเนี่ยพี่เล่นก่อนแต่ว่าพี่เล่นแค่นี้
เก้าสิบกว่าแล้ว หนูเล่นมาหลายเดือนแล้วอะสามถึงสี่สี่ห้าเดือนหกเดือนได้แล้วมั้ง
อ๋อ
นานแล้วแต่ฝีมือยังได้แค่นี้
เฮ้ยแต่ก็พัฒนาขึ้นนะลองมาเล่นลงแรงกับพวกพี่ดูอะ
ต้องต้องต้องแบบว่าเชิญปรมาจารย์มาเล่นด้วยแล้วปะ
ก็ต้องเชิญพี่ดินมาพี่ดินแล้วก็ไอลีฟไอลีฟนี่แม่งไม่ค่อยมาหรอกมันมันจะมันติดแฟนตาซี
ต้องเชิญพี่ดินมาเอา พี่ดินต้องมาแล้วนะ
<laughs> เอมันมีสามแล้วอย่าไปบี รอด้วยรอพี่ด้วย
เดินมา เช
สองคนนี้คู่จิ้นระดับช่องเลยมั้งเนี่ย ไปตายกันหมดแล้วอ้วนเอ้ยเดี๋ยวเขาก็ลดจำนวนพวกศัตรูได้ ทีเราน่าจะดักตบหลังมันนะ มันวางแล้วอ้วนบุกบุกบุก
Reloading. Spike planted.
อ้วนอ้วนไปเปิดหลัง อุ้ย
There.
ไปไปนู่น กู้ดิ หรือจะให้พี่กู้อ้วนเยอะ เยอะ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 แนะนำมาเยอะเยอะเยอะ ฆ่ามันก็ได้แล้วแต่ฆ่ามันก็ได้แล้วแต่
บิว
Reloading.
อืม
จบแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> แนะนำว่ายื้อพอเหลือตัวเดียวฆ่ามันก็ได้แล้วแต่
That should humble them.
<laughs> มาเรามารับ A กับอ้วนดีกว่า
บี
เออ B มันไม่เข้าอ้วนมันโยกแน่เลยพี่ด้าพี่พี่ว่านะ เฮ้ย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 โอ้ย
One enemy remaining.
เอาเด้เอาเด้
Spike down A.
เอาเด้ช็อตเด็ดกีฬาล่ะครับจังหวะเนี้ย
Only looks
วันนี้เงียบเลยเห็นพี่ลอยหลังพี่ แบบ
their hearts tell a different story.
หนูนี่ไงหนูหนูสู้กับแชมเบอร์อยู่
ปัญหาคือปืน Spectre พี่ก็ดีดขึ้นอย่างเดียวพี่พยายามปัดลงให้โดนตัวแม่งโคตร
พี่ต้องคุมเมาส์ค่ะคุมเมาส์ดีๆ
ใช่ใช่
เหมือนคุมใจของพี่ไว้ด้วยอ่ะ
ภูมิใจพี่เลยเหรอ
<laughs> ใช่
ให้หนูภูมิใจพี่ได้ปะ
君の虜になってしまう。
เห็นมันหันหลังเห็นมันเผลอยิงเลย
โอ๊ยไม่ตายร้อยหก
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังนั่นแหละ เอาให้ตายสวย
อือหือ เออยูบีนี่แหละ
อะ
ไม่มาบีงั้นก็อยู่บีไปอย่างเงี้ย วิ่งเถอะวิ่งเถอะ
เออเออเออเห็นแล้ว
There. Enemy spotted B.
เจ็ดเผลอหันหลังอ้วน เว้ยอ้วนไกลเกิน
โอ๊ย นัดเดียว
ไกลเกิน
ใจใจจัด
ไกลเกิน
เดินมาบอลเดอร์
พี่กดชิปตลอดเวลา เดี๋ยวพี่เดินตามหลังหนูก็ได้ป่ะอ่ะ
Let's keep it rolling.
ตามหลังเราต้องตามใจด้วยนะ
君の虜になってしまえ。
ได้ ตามใจอ้วนอยู่แล้วอ่ะ
Down mid.
มันจะมีดกันมันจะมีดกันพี่อย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน
มีดเหรอ โอ้มึงบังคับใช้มีดมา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  ถือตัวถือตัว โอ้ยเชี่ย
ตาย
เออ เออ เอออ้วน
Last player standing.
อ้วนอ้วนเอาถือตัวดิ
Cutting their vision.
ไม่ช่วยอ้วนดีกว่า
Enemy spotted B.
อ้วนวิ่งดิ
Out.
เอออ้วนอ้วนอ้วนไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์ เฮ้ยไปอ้วนมาช่วยพี่หน่อยไวเปอร์มันมันฆ่านั้นแล้ว เอ้ย ไอเออมาดิแผนนี้แหละ อืมมากูโดดกูโดด
อุ้ย
เอ้ยเออเออเออจับพนมมาจับพนมจับพนม
ไอ้สองคนข้างหลังนี่อะไรกัน
เอ้ย
Thirty seconds left.
ดูมวย ดูมวย
ดูอะไรเอาดูสนามมวยเลยไงดูพี่ชกคู่นี้ก็กำลัง
ใช่ใช่ใช่ดูอยู่
กำลังมันเลยครับผมอือ
ไม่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 ฝันไม่ฝันไม่ฝันคิวจอยไม่ฝัน
Clutch.
เพื่ออะไร
คิวจอย ไม่ฝันคิวจอยไง
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
I got this.
เอายิงปะ
Reloading. Cutting their vision.
พี่ออกเอง
Go get 'em.
ไม่มีเข้าบวานได้เลยดวนดวนดวนก่อนที่ฤทธิ์จะหาย
Enemy spotted mid.
ดูเพื่อนดิ
เอื้อ
Still in sight.
เปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ย
Out of charges.
จริง
<laughs> ระวัง โอ้โหเจ็ตมาอย่างสวย
อ๋อยี่ อ๋อยี่
อะไรอ้าว
ไอ้สองคนนี้คือจีบกันอยู่
คู่นี้เขายังแบบ
ไอ้สองคนนี้คือจีบกันอยู่
เห็นฝั่งตรงข้ามเขาจีบกันเขายังจีบ
Our spikes down.
กันอยู่เลยอ้วนเห็นในแมปไหม
Spike down A.
<laughs> ไปดูหน่อยดิ
ฮะ
ดูหน่อยเขายังจีบกันอยู่เลย
เออ
โอ้ย
Reloading.
เฮ้ย
คือไม่เล่นกันแล้วเหรอ
เออไอไอฝั่งข้ามมันเล่นอยู่เลยนะบางคนยังเล่นอยู่
Still in sight.
ต่างคนต่างบอด เอาอ้วนจะมีดเหรอ โดดอ้วนโดดชาร์จโดดชาร์จ
Last player standing.
君の虜になってし
ยังคงจีบกันต่อเนื่อง
Thirty seconds left.
อะไร
เซนอยู่แล้วคิวจอย คือมันจะไม่เล่นแล้ว
อ้วนเก็บเป็นคอนเทนต์นะเนี่ยอันเนี้ย เจอเจอเจอเพ
คิมิโนโตะจัด
เจอ player Kimi No Toriko เฉยเลย
ก็เมื่อกี้หนูบอกว่า
Ten seconds left.
<laughs>
เจอ่าโยโรสไปกีบี please มาแบบว้าวลิลลี่ลิลลี่
โอ้โห
คือเมื่อกี้
เอาเอาเอา
อะไรเนี่ย
What?
พลิกพลิกยิงพลิกยิงยาก เข้าไปก็ได้นะเข้าไปเลย รีบเข้ามาอ้วน อ๋อ
Enemy spotted mid.
ที่บอร์ดเลน่ามัน
Spike planted.
โอ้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 ยโอ้ย มีโอดินอ้วน
Enemy spotted A.
ยื้อเวลาแนะนำอันนี้ยื้อ
No
ต้นยิงไหนอ้วน
โดนยิงจากมิ
เม็ดเหรอ ยิงปาระเบิดกับยูโรเนี่ย
ข้างบนมีตัวหนึ่ง
โอเค เลน่าใช่ปะ ช่องแคบมาลากาอายุรุตวิวขอยืมไหลมึงหน่อยนะ
One enemy remaining.
ยื้อยื้อยื้อ สวย
Nice
จะจะคุยอะไร
ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเหรอหรือว่าอะไรอะ
มั้งถ้าถ่ายรูป จะหลงกลมาอีกใช่ไหมเนี่ย ฉลองอ๋อเหมือนยินดีที่บอกว่าเราจะชนะเนี่ย
คือชนะชนะแต่เพื่อนยื้อจัดอะ เนี่ย
อืม <laughs>
ไอ้คนนี้มันยื้อจัดอะ
ยื้อจัดเลย ทุกคนบอกกันเลยว่านานๆทีจะเจอพวก player party อย่างนี้นะฮะ <laughs> ผมก็อ้วนก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเจอแล้วก็เออแล้วก็รั่วตาม
อืม ใช่ค่ะผมไม่แบบว่าเคยเจอนะแต่ไม่ได้น่ารักขนาดนี้อะไรเงี้ย
เนี่ย
ใช่วัดวัดเลยวัดเลยอันเนี้ย
ถ้าตอนนั้นพี่วิงไวเปอร์ตายนะอ้วนเปิดเลยตัวต่อไป อันนั้นอะ
จะบอกว่าในช็อตเลยนะคือนางน่ารักไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวคอนเกมเจ็ดเอ็ดน่าจะเจ็ดจะให้เจ็ดเอ็ดหรือเปล่าเจ็ด ได้เจ็ดอีกแล้วอ่ะ เจสโกมิเจ็ด อ่าโกมิเจ็ด
เจ็ดสามสิบ
ไอ้โกมิทีอ่ะอ๋ออะไรไม่รู้
เดี๋ยวพี่อ่านเลย
อ่าคือรู้หนูก็อ่านไม่ออกอะ
มันอ๋อ
งงๆอยู่
Knock him down.
เขา
คือเขาให้เจ็ดไปไปไปเหมือนเหมือนไปทีละคน
ไปเจอเม็ด ออมไปทีละคนให้ไปเจอไปไปเม็ดทีละคนให้เจ็ดไปก่อนโอเค
เนี่ยเขาจะให้ปืนกัน
ให้ปืนกันเอา เอา
Enemy spotted mid.
เอาเอาเอาอ้วนเอาดิ เอ็ด now เจ็ดเจ็ดเอา
อ๋อให้เจ็ดเอ็ดมาให้เจ็ดเอ็ด
One enemy remaining.
อ๋อเจ็ดเอ็ดโอเคเอ้ย
A. Attackers win.
อ๋อให้เจ็ดเอ็ดโอเค
น่ารักเขาจะให้เจ็ดเอส
โอเคคือให้เจ็ดให้เจ็ดเอ็ดปิดเกม
น่ารักไม่ไหว ใช่ เขาจะให้เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ดคือคือยังดีที่ว่าเขาไม่เหลี่ยม
อ๋อโอเค อะไรวะเนี่ย เออไม่เหลี่ยม
<laughs> เขาไม่เหลี่ยมถ้าเหลี่ยมคือพูดจะหมดตีเราตามตายหมดตี
อืม อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหนูกดผิดอ่ะ
Match found.
เออตี Cypher นี้ต้องใช้ตอนที่เรายิงศัตรูใหม่ๆใช่ป่ะแล้วก็สแกนได้
ใช่ถ้ายิงศัตรูอะหรือว่าเพื่อนยิงแล้วตายอ่ะก็อันติใส่ไปเลย
โอเค
Nothing stays hidden from me.
อือฮึ
เพราะว่าตอนที่พี่เล่นแรกๆอ่ะพี่หยิบ Sova จริงๆ Sova มันต้องมือใหม่ไม่เหมาะมือใหม่พี่แต่พี่หยิบเลยพี่หยิบเลยจริง
แล้วแต่คนชอบ
Cypher จริงๆพี่ Cypher พี่เหมาะนะพี่แค่วางแล้วก็รอ
อือฮึ